ที่ปรึกษาส่วนตัวสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซ็น พบผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยสร้างเสริมความพร้อมในซีเกมที่กัมพูชา ดร.ซกกัตทยาที่ปรึกษาส่วนตัวสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซ็น นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และรองศาสตราจารย์ดร.สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ประธานคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภาพร้อมคณะที่ปรึกษาได้เข้าพบดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารบรรยากาศการต้อนรับเป็นไปอย่างอบอุ่นระหว่างงานมีการเปิดวิดีทัศน์ที่นำเสนอถึงการพัฒนาการของการกีฬาไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันและมีการตั้งเป้าหมายให้ได้เหรียญทองโอลิมปิกในอีกสามปีข้างหน้าของการเข้าร่วมการแข่งขันที่ประเทศฝรั่งเศสที่ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างตัวแทนภาคประชาสังคมไทยกับรัฐบาลกัมพูชาในด้านกีฬาประเภทต่างๆโดยดร.ซกกล่าวชื่นชมพัฒนาการทางด้านการกีฬาของไทยและความร่วมมือกันในการพัฒนากีฬาจักรยานซึ่งเป็นที่แพร่หลายในกัมพูชาแต่ต้องได้รับการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีที่ถูกต้องและมีความตั้งใจที่จะพัฒนากีฬาเพื่อการท่องเที่ยวโดยจะสร้างลู่ขี่จักรยานที่เป็นมาตรฐานเพื่อสร้างแรงจูงใจระหว่างนักกีฬาและนักท่องเที่ยวโดยประเทศกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่จะมีขึ้นในอีกสองปีข้างหน้าจึงมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนานักกีฬาให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นขณะที่ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณียินดีและมีความพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับประเทศกัมพูชาจึงถือเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและความสัมพันธ์กับไทยมาอย่างยาวนานทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน